มาค่ะมาเก็บผักเสียน มาพบพ่อกับสาวสกลเด้อมื้อนี้เก็บผักเสียนค่ะเอ้ยนี่หมามุยไหม มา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 เก็บผักเสียนนำกันค่ะมีแต่ยอดงามๆมึงแน่ผู้ เก็บใส่ถุงนะคะเสมอคันสมผักคันสมผักเสียน โอ้ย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 วันนี้สิวันนี้สิโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้
Car coming.
เก็บกันเด้อค่ะ ระวังรถนะอยู่นะ งามมันแน่มีแต่หนวดงามงาม มามุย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 โอ้ โอ้มามุยมามุยโอ้ โอ้มามุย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  มามุยมามุยมามุย มามุยมามุยโอ้ตายตายตาย
You okay?
เนี่ย ดักในที่นะ มันมีแต่หยอดงามๆ โอ้ยมาเก็บในป่าได้ค่ะนี่ในดงได้นี่ งามๆแล้วมันหยอดงามๆมึงเลยนะหยอดผักเสียนงามๆเลย ผู้เข้าไปเก็บผู้ผู้มองงามๆผู้ มาค่ะพบพ่อกับสาวสกลคนพนาอีกแล้วนะคะมื้อนี้มาเก็บผักเสียน ผักเสียนงามๆเอาไปคั่นสมผัก ยอดอ่อนๆ บ่เข้าไปเด้อเพราะว่ามันเนเจอร์ ละหมามุยเว้ยหมามุยตอดขาเว้ย โอ้ย โอ้มีแต่หยอดงามๆเลยว่ะเด็บแต่ว่าเครื่องหมามุย หมามุยหมามุยหมามุย ทำไมมึงต้องเกิดด้วยกันด้วย ฮะ มาเก็บผักเสียนนำกันบ้างนะค่ะมาเก็บผักเสียนนำสาวสกล โอ้ยโอ้ย มา มาตาสีตาสีแห้งงามแบบนี้ มาสวน สวนข้าวโพด โอ้แห้งงามอยู่ตรงนี้เนี่ย งามแค่นี้ หยอดอ่อนๆเลยกำลังขึ้นเนาะกำลังงามเลย สวัสดีค่ะพบพ่อกับสาวสกลคนพนามาเก็บผักเสียนนำกันค่ะเมื่อนี้ เมื่อ ช่วงเย็นแรงๆเย็นๆเก็บผักเสียน หยอดงามๆ แต่ว่ามีแต่เครือหมามุยดอกวะ มีแต่หมามุย คนมาบ่ได้ พี่โผล่มาบ่
Mm-hmm.